นนมคอยบ่มีน้งนมอัสสิบ่มีต้นเนินเหี้อลองไส้พี่วิจาวันนี้หญิงจะมาเรียนคชั่นเพลงเฮดตนะม่ได้ฮิตนมเป็นเพลงที่ดังมากๆในดิกต็อกเนาะแล้วก็คนฟังเยอะมากๆเลยก็มีพีเอฟซีของน้องยายหญิขอเข้ามาด้วยขอโทษนะคะที่หนูไม่ได้ทำ เลยพี่ๆก็เราไปฟังเพลงกันเลยดีกว่าเราไปกันเลย จมว่านมคอยบ่มีนังนัสิบ่มีตะนิดทีอลังกาัว่าตออยู่บ้านเจ้าคือบ่ไหลไดีทุกมือก็เฮ็ดให้เฮ็ดแต่สวนเฮ็ดแต่นาหัปูหาป้าบ่แม่นดาลาเกาหลีมันติดที่อนะมันนิสบ่ดีมาเว้ากับน้องจังซีคือเว้าให้กัน เ็นคนคจแบนแฟนก็บอกเคยมี <c oughs> ักที่นีก็บอกเคยพอจากันเป็นกำยังโน่เฮามาเป็นตาซัำแค่โนอาอเจ้าคือว่าให้โน่จะเป็นอีหยังบอต้องมาสัง <c oughs> ก็มันเป็นความจริงคือคำเขาว่าพือพันกระดำ โอแม่งามค้ำจะเป็นแบบให้มันคือสิบ่แม่นเฮ็ดหน้าเด้อบ่ได้เฮ็ดหนมบ่ต้องมาจมว่าหนมข่อยบ่มีเด้อต้อสิบ่มีตานเนินที่อลังการบดว่าตอนอยู่บ้านเจ้าคือบ่ไลขอยนีทุกมือก็เฮ็ดแต่หาเฮ็ดแต่สวนเฮ็ดแตนาหากู้าป้าบ่แม่นดาราเกาหลีมันติดที่อ้ายนมันนิส บอดีมาเว้ากับน้องจังสีคือ້ว้าให้กันค่ะจอแบนแม่จอแบนจอแดนหนุ่มจอแดนลນอเล่นอายลอเล่นยาพึ่งน ใจมันอาจจะมีลังเที่ยที่เห็นแบบเผาหน่อยๆมันอาจโดนจิตโดนใจให้มีเรื่องปวดหวัวแต่บ่ได้เว้าเด้อายคนนี้หมักเจ้าเด้อถ้าโบเสือให้เจ้าเบิ้งยังโบทันได้หมู่อนมันอาจจะมีเพอบางที่อาจจะมีเลอะคนที่ผ่านไปก็เป็นเพียงอาหารตาเกิดหน้าเดอ้บอบบได้ มาจมว่านมคอยบ่มีเดินน้ำมาสีบ่มีแต่เนินที่อลังการบัดว่าตอนอยู่บ้านเจ้าคือบ่อไหลคอยดี hey, <wow. S 1> มือก็เฮตแต่ให้เฮตแต่ส่วนเฮตแต่นาฮักปูฮักปลาบอแม,มนดาลาเกาหลีมันติดที่อ้ายนแ้มันมีใส่บอด,ดีมาเบากับนงจังสีคือว่า จบแล้วนะคะเหตน,หนาเด้มาได้เห็ดน,นมดูหน้านะคะอย่าดูนมเพราะนมหนูไม,ม่ม,มีทุกคนคะอย่าลืมไปฟังเพลงทำนาไม่ได้ทำนมเฮหดน,หนาไม่ได้เฮ็ดน,นมกันเยอะๆนะคะก็วันนี้ย้งยายไปก่อนนะคะบาย